สวัสดีค่ะ มาพบกับบทที่ 3 บทที่ 3 นะคะ จะเป็นกระบวนการวางแผนในเรื่องของการเดินทาง สำหรับประเด็นแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ จะเป็นประเด็นในด้านของการรับรู้ข้อมูลและความต้องการของลูกค้าค่ะ ประเด็นแรกเลยในด้านของการวางแผนการเดินทางค่ะ สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจตัวแทนการเดินทางจำเป็นจะต้องรู้นั่นก็คือ ข้อมูลและความต้องการของลูกค้า เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลและความต้องการของลูกค้ามาออกแบบเป็นสินค้าและบริการ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับการวิเคราะห์ลูกค้าหรือที่เราเรียกว่า Customer Analysis กันก่อนค่ะ Customer Analysis ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ลูกค้า การที่ธุรกิจตัวแทนการเดินทางค่ะ อาจจะเกิดการเก็บข้อมูลลูกค้า หรือเกิดจากการรวบรวมข้อมูล ประสบการณ์ในการดำเนินการ แล้วนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ไปวิเคราะห์ต่อเพื่อประมาณการถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือทำให้ธุรกิจตัวแทนการเดินทางค่ะ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุด ด้วยข้อมูลที่ธุรกิจตัวแทนการเดินทางมีจะช่วยทำให้ธุรกิจอะค่ะ สามารถเตรียมแผนรับมือปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และในขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจสามารถรับรู้ความต้องการของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ ที่จะช่วยให้สามารถปิดการขายหรือสามารถนำเสนอขายสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวได้ง่าย นั่นก็คือการให้ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าค่ะ ซึ่งแนวคิดที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าในวันนี้ค่ะ เราจะใช้แนวคิดการวิเคราะห์การเดินทางของลูกค้า หรือที่เรารู้จักกันในตัวแนวคิดที่เรียกว่า Customer Journey ซึ่งจะทำให้สามารถสร้างประสบการณ์การเดินทาง รวมถึงสามารถสร้างประสบการณ์ในเรื่องของการวางแผนการเดินทางที่ประทับใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ธุรกิจจะได้รับคุณค่า โดยการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าผ่าน Customer Journey ตัวนี้ค่ะ จะดูจากประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อการขายของลูกค้า ดูพฤติกรรม ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ จะทำให้ธุรกิจตัวแทนการเดินทาง รับรู้ถึงข้อมูลและความต้องการของลูกค้าค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกหรือประเด็นแรกในการทำ Customer Journey ค่ะ นั่นก็คือการที่เราศึกษาการรับรู้ของลูกค้า การที่กลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าของเราอะค่ะ พบเห็นสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว แล้วสามารถรับรู้การมีอยู่ของสินค้าบริการธุรกิจ อาจจะผ่านทางโฆษณาสื่อต่างๆของแบรนด์ แล้วสามารถทำให้ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวอะค่ะ จดจำแบรนด์ผ่านทางรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์รูปแบบของวิดีโอในเรื่องของการสร้างการรับรู้ รวมถึงการผ่านการรับรู้ผ่านทาง Word of Mouth หรือการบอกปากต่อปาก การโฆษณาออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มลูกค้าค่ะ เกิดการรับรู้แล้ว กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะ จะเกิดในเรื่องของการค้นหาข้อมูล ซึ่งเป็น step ถัดไปค่ะ step นี้ค่ะ การที่กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าค่ะ มีความสนใจสินค้าและบริการแล้วเกิดการรับรู้ หลังจากนั้นนะคะจะทำการค้นหาสินค้าและบริการ อาจจะค้นหาผ่านทางสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แฟนเพจของแบรนด์ หรือในเรื่องของการใช้ Search Engine ในเรื่องของการหาข้อมูลของสินค้าและบริการ ในขณะเดียวกันค่ะ ลูกค้าหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะจะเกิดการเรียนรู้ รวมถึงการรับรู้รายละเอียดเพิ่มเติมของข้อมูลสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวค่ะ รวมถึงเกิดในเรื่องของการรีวิว และที่สำคัญเลยค่ะ ลูกค้าจะเกิดการเปรียบเทียบสินค้าและบริการผ่านทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคดิจิทัล ข้อมูลมีหลากหลายเยอะมาก ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้ลูกค้ารับรู้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น และเกิดการเปรียบเทียบก่อนที่ลูกค้าจะเกิดการตัดสินใจซื้อค่ะ เมื่อลูกค้าเกิดการค้นหาข้อมูลและเกิดการตัดสินใจซื้อแล้ว จะเข้าสู่ step ที่เราเรียกว่าเกิดในเรื่องของการตัดสินใจซื้อ หรือเกิดความลังเลในเรื่องของการที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการหรือไม่ ซึ่งการที่กลุ่มเป้าหมายอะค่ะจะซื้อสินค้าและบริการนั้น นั่นหมายความว่า อาจจะตัดสินใจซื้อผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้อผ่านทางหน้าร้าน ซื้อผ่านทางออนไลน์ ในยุคปัจจุบันเนื่องจากเกิดความสะดวก เกิดความรวดเร็วค่ะ รวมถึง กลุ่มนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าเหล่านี้ค่ะ อาจจะซื้อผ่านทางแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นในด้านของธุรกิจตัวแทนการท่องเที่ยวอะค่ะ อาจจะต้องมาพิจารณาหรือใช้ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ในการออกแบบในการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวค่ะ เพื่อให้ตอบโจทย์และตรงความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากขั้นตอนที่ 3 ในเรื่องของการตัดสินใจซื้อแล้วนะคะ ประเด็นที่สำคัญที่สุดใน Customer Journey ก็คือการใช้งานของลูกค้าค่ะ นั่นหมายความว่าในระบบสินค้า การบริการการสินค้าของท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นระบบที่ไม่สามารถทดลองใช้ได้ ลูกค้าจะเกิดการใช้งานจริงเมื่อเกิดการใช้บริการสินค้าทางการท่องเที่ยวนั้นๆ ลูกค้าจะสัมผัสกับสินค้าโดยตรงและในขั้นตอนนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าเกิดประสบการณ์ ในเมื่อลูกค้าเกิดประสบการณ์หรือนักท่องเที่ยวเกิดประสบการณ์แล้วอะค่ะ ลูกค้าจะสามารถประเมินความพึงพอใจในเรื่องของการใช้บริการสินค้าผ่านทางแบรนด์หรือธุรกิจตัวแทนการเดินทางที่นักท่องเที่ยวใช้บริการ ซึ่ง ปัจจัยเหล่านี้เองจะส่งผลต่อความประทับใจกับลูกค้าเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งการประทับใจของลูกค้าในขั้นตอนการใช้งานนี้ค่ะ จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ลูกค้าอาจจะมี action เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือในเรื่องของการพูดถึงในโลกออนไลน์ การรีวิว รวมถึงการบอกต่อนั่นเองค่ะ เมื่อลูกค้าเกิดการใช้งานแล้วนะคะ จะเข้าสู่ stage ที่ 5 ค่ะ หรือว่าขั้นตอนที่ 5 ก็คือการซื้อซ้ำ ถ้าในสินค้าและบริการการท่องเที่ยวอะค่ะ เราอาจจะเรียกอีกนัยยะหนึ่งคือการ revisit คือการถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือการกลับมาท่องเที่ยวซ้ำ แต่ในกรณีที่เป็นธุรกิจตัวแทนการเดินทางอะค่ะ ลูกค้าอาจจะกลับมาใช้บริการซ้ำหรือเกิดการซื้อซ้ำค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเป็นขั้นตอนที่เกิดจากหลังการใช้งาน ซึ่งการที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวอะค่ะ ประทับใจในสินค้าและบริการแล้วอะค่ะ จะเกิดการซื้อซ้ำของเราอีกครั้ง เกิดการบอกต่อ เกิดในเรื่องของการรีวิว โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ค่ะ การบอกต่อในเรื่องของการผ่านช่องทางออนไลน์ การทำการรีวิว หรือการแชร์สินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวอะค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจและเป็นการตลาดที่สำคัญมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ หลังจากที่ลูกค้าซื้อซ้ำนะคะ ลูกค้าก็จะเกิดในเรื่องของการสนับสนุน หรือจะเกิดเป็น stage สุดท้าย และเป็น stage ที่เกิดขึ้นในลำดับหลังการใช้แล้วเกิดความประทับใจค่ะ หากธุรกิจหรือ สินค้าและบริการค่ะ สามารถสร้างความประทับใจหรือสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าค่ะ จะทำให้ลูกค้ากลับไปใช้บริการซ้ำและจะทำให้ลูกค้าค่ะเกิดความจงรักภักดีหรือที่เราเรียกว่า brand loyalty อะค่ะในเรื่องของการสนับสนุนธุรกิจสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว รวมถึงจะเกิดพฤติกรรมต่างๆในเรื่องของการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบอกปากต่อปากแล้วยิ่งในยุคดิจิทัลนี้ค่ะจะเป็นระบบของการที่ผู้ซื้อหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวอะค่ะเกิดการรีวิวแล้วก็สร้าง การบอกต่อในโลกของโซเชียลซึ่งจะเป็นประโยชน์ในด้านทำการตลาดของธุรกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ